สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาหากาแฟกินครับที่ แกรนด์แคนยอน Coffee อยู่ที่ เอ่อแกรนด์แคนยอนของชลบุรีครับนะครับ เราเดินไปตรงนี้ประมาณร้อยเมตรก็จะถึงครับอ่าพวกเราพี่น้องเราก็มา มามามาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้จะมาหาของกินครับว่ามีอะไรบ้างครับที่แกรนด์แคนยอน Coffee ที่ชลบุรีครับวันนี้ที่สามตุลาหกครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ ครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างครับก็มาดูกันครับ นี่ครับ Coffee ซัสนะครับ มีของหวานมีกาแฟกาแฟนะครับ เครื่องดื่มร้อยเก้าบาทนะครับ เย็นเค้กร้อยสิบห้าบาทนะครับไข่กระทงกระทะนะครับ ราคาก็โอเคตามนี้ครับ ดูไอติมด้วยครับ มีไอศกรีมด้วยนะครับ มาดูข้างในนะครับ Hello Pool อ่าตอนนี้เราก็ เข้ามาก็โอ้เย็นฉ่ำครับ ตอนนี้พี่น้องเราก็กำลัง ครับ สะ ตอนนี้ก็มากำลังสั่งออเดอร์นะครับครับ นี่เราก็ พี่น้องเราก็มาสั่งออเดอร์ uh, What your order? Coffee? What your order?
I order I order two girls and uh
Two glass?
two girls.
Two girls?
Yeah.
Girl
Yeah. American
and
and one uh, Brazilian.
for you both.
<laughs>
<laughs>
ชาเขียวครับชาเขียว
What is ชาเขียว I don't know.
ชาเขียว
I like I I know only the coffee.
Green tea and
How much per glass?
eighty-five
One eighty-five? Eighty-five.
eighty-five.
เออโอเคครับ โอเค ครับบรรยากาศน่านั่งครับน่านั่งมากครับ โอเคครับ โอเคครับ มีห้องน้ำด้วยไปดูห้องนี่ครับก็มีห้องน้ำข้างนอกนะครับ นี่บรรยากาศข้างนอกครับ ที่นั่ง ก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงครับ โอเคครับ ดีมากครับ ครับมากินกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ